สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล กั้นสันเทีย ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านพระที่นั่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม วันนี้ดิฉันขอนำเสนอผลงาน การจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ โดยใช้สื่อจาก OBEC Content Center ร่วมกับการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะผู้เรียนในยุคดิจิทัล
จุดเริ่มต้นของการพัฒนา คณิตศาสตร์ถือเป็นวิชาที่ช่วยเสริมสร้างความคิดเป็นระบบ วิเคราะห์ปัญหา และพัฒนาทักษะของนักเรียน แต่จากประสบการณ์สอนพบว่า การเรียนรู้แบบท่องจำ หรือการเรียนรู้เพียงในตำรา ไม่สามารถตอบโจทย์นักเรียนยุคปัจจุบันได้
ดิฉันจึงมองหาแนวทางใหม่ และได้ค้นพบนวัตกรรม OBEC Content Center ซึ่งเป็นระบบคลังสื่อดิจิทัล ที่มีความหลากหลาย เข้าถึงง่าย ปลอดภัยและทันสมัย จึงได้นำมาปรับใช้ร่วมกับกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ค่ะ แนวทางการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้ใช้กระบวนการ พี เอ โอ อาร์ ซึ่งประกอบด้วย P Plan โดยศึกษาหลักสูตร สร้างแผนการสอน ใช้แนวทาง Open Approve A Action ด้วยกิจกรรม ห้า ขั้นตอน ได้แก่ กระตุ้นความสนใจ สืบค้น อภิปราย สร้างองค์ความรู้ และสะท้อนผล
โอ Observe สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน อาร์ Reflect ปรับปรุงกิจกรรมให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นในครั้งถัดไป
ยกตัวอย่างกิจกรรมในห้องเรียน นักเรียนได้ร้องเพลงจำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ฝึกการจำผ่านเสียง และนำไปใช้ในกิจกรรมกลุ่ม โดยไม่ต้องดูสมุด ซึ่งทำให้เกิดความแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และวิเคราะห์คิดร่วมกัน ยกผลที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ จากการประเมินพบว่านักเรียนร้อยละร้อย บอกจำนวนเฉพาะ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ได้ นักเรียนร้อยละร้อยนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ นักเรียนทุกคนเห็นประโยชน์ของการเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะ และมีความใฝ่รู้มุ่งมั่นทำงานในเป็นระบบ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะผู้บริหาร เพื่อนครู และนักเรียนของดิฉัน ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการเรียนรู้ที่ทรงคุณค่า ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะผู้บริหาร เพื่อนครู